สวัสดีครับ วันนี้ pannana มาสปอยหนังเรื่อง Wrong Turn ภาค สาม ในตอนนี้มนุษย์กินคนจะได้มาเจอกับแก๊งนักโทษสุดโหดที่ไม่เคยกลัวใครหน้าไหนเลย มาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ ก่อนไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์และช่วยกันแชร์เยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อๆไป เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสปอยหนังเรื่อง Wrong Turn ภาค สาม กันได้เลยครับ หนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งพายเรือคายักล่องไปตามธารน้ำ พวกเขาพายมาเทียบริมฝั่ง และขึ้นมาหาจุดกางเต็นท์เพื่อค้างแรมด้วยกันในป่า เทรและเบรนเลยอาสาไปหาฟืนในป่า ส่วนสาวๆก็นั่งดูดบุหรี่รออยู่ โซเฟียปลดเสื้อในออกนั่งอาบแดด อเล็กเลยแซวเธอว่าชอบโชว์จริงๆเลยนะ โซเฟียเลยอ้างว่ามันอึดอัดน่ะ เบรนเดินกลับมาแบบเซ็งๆคนเดียวและบอกว่าเทรมัวเดินสำรวจริมน้ำอยู่นั่นแหละ เขาเลยเดินกลับมา อเล็กเลยให้เบรนอยู่กับโซเฟีย ส่วนเธอขอไปหาเทรแทน โซเฟียขึ้นคร่อมเบรนและฟ้องว่าอเล็กบอกว่าเธอแรด เบรนเอื้อมมือไปจับหน้าอกเธอและชมว่าเขาชอบมันที่สุดแล้ว ขณะนั้นลูกธนูก็เสียบทะลุเต้านมมาถึงมือของเบรน โซเฟียล้มลง เบรนตกใจมาก เขามองไปด้านหลัง เห็นมนุษย์หน้าตาน่าเกลียดกำลังเงื้อมธนูขึ้นยิงอีกนัด เขาจึงรีบลุกหนีออกไปทันที ลูกธนูอีกดอกก็ทะลุเข้าเบ้าตาของโซเฟียจนถลนออกมา อเล็กได้ยินเสียงร้องของเพื่อน เธอรีบวิ่งมาดูและแอบมองอยู่ด้านหลังโขดหินอย่างตกใจ มนุษย์กินโคลนเดินเข้ามาที่ร่างของโซเฟีย มันหยิบลูกตาของเธอมากินสดๆ เทรถือกิ่งไม้เดินกลับมาพอดี เขาเห็นศพของโซเฟียนอนอยู่ และกำลังถูกจกลูกตาไปกิน เขาตกใจจนทำกิ่งไม้ตก ทำให้มนุษย์กินโคลนได้ยินเสียงและวิ่งตามเขาไปทันที เทรถูกยิงเฉียดไปที่ไหล่ เขาวิ่งหนีเข้าไปในป่าสุดชีวิต แต่เกิดสะดุดล้ม จนทำให้มนุษย์กินโคลนวิ่งตามมาทัน มันหยิบไม้ปลายแหลมแทงทะลุเข้าปากของเขาจนตายคาที่ภาพตัดมาที่เบรน เขาวิ่งหนีและตะโกนร้องให้คนช่วยลั่นป่า แต่สุดท้ายก็วิ่งมาเหยียบกับดัก ที่ทำให้ร่างของเขาถูกเฉือนออกเป็นสามท่อน และเสียชีวิตทันที มนุษย์กินคนวิ่งเข้ามากินเครื่องในเขาอย่างอร็ดอร่อย ณ สถานคุมความประพฤติเวสตันเวอร์จิเนีย เนทถูกเจ้าหน้าที่เรียกเข้าไปหา เพราะมีการเคลื่อนย้ายนักโทษไปเฮเซนตันคืนนี้ พัสดีแนะนำให้รู้จักชายที่ยืนข้างๆเขาทั้งสองคน คนแรกคือวิลลี่วอลเลส นักโทษแดนสาม ซึ่งจริงๆแล้วเขาคือเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของเรา ส่วนชายข้างๆตรงนี้คือเจ้าหน้าที่เดวิด ทั้งคู่จะดูแลเรื่องการเคลื่อนย้ายนักโทษไปเฮเซนตันในคืนนี้ โดยเฉพาะซาเวส ซึ่งแผนการเดิมคือเคลื่อนย้ายสัปดาห์หน้า แต่พัสดีทราบแผนมาว่าแก๊งของซาเวสเตรียมลงมือชิงตัวก่อนเคลื่อนย้าย เจ้าหน้าที่วอลเลสเข้าไปแฝงตัวเพื่อจะได้ทราบแผนการของพวกซาเวส พัสดีเลยบอกให้เนสจับซาเวสมัดติดกับวอลเลสทันทีที่ขึ้นไปบนรถ วอลเลสย้ำให้บอกใครเรื่องของเขาเด็ดขาด ซึ่งเส้นทางที่ใช้เดินทางจะไม่ใช่เส้นทางเดินตามแผน มีแต่คนในห้องนี้เท่านั้นที่รู้ ณที่ว่าการในอำเภอกรีนไบเออร์เจ้าหน้าที่แอร์แลนด์ได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มนักศึกษาไปล่องเรือและหายไป สามถึงสี่ วันแล้วนายอำเภอเลยอาสาขับรถไปดูให้เองเนสและวอลเตอร์เดินเข้ามาหาชาเวสเพื่อพาเขาขึ้นรถบัสตามแผนพวกนักโทษถูกย้ายขึ้นรถบัสและมัดไว้ตามแผนที่วางไว้วอลเลสแกล้งพูดปั่นประสาทซาเวสเขาเลยบอกให้หุบปากวอลเลสเลยหันไปกวนตีนฟลอยด์ต่อจนมีปากเสียงกันซาเวสตะโกนให้ทั้งคู่หุบปากและหันไปบอกกับฟลอยด์ให้ห่วงเรื่องอื่นก่อนเขาเลยบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยเขาส่งข่าวออกไปแล้ววอลเตอร์ทำหน้าที่ขับรถโดยมีเนสนั่งอยู่ด้วยพวกเขามาถึงที่ว่าการในอำเภอกรีนไบเออร์เนสและวอเตอร์พานักโทษเข้ามาด้านในเพื่อเข้าห้องน้ำและพาพวกนักโทษไปขังไว้ในคุกนายอำเภอเข้ามาทักทายเนสทั้งคู่รู้จักกันมาตั้งแต่เนสยังเด็กนายอำเภอเลยถามเนสว่ามาทำอะไรที่กรีนไบเออร์เนสเลยเล่าให้ฟังว่าเขามีนักโทษสำคัญมาด้วยเราไม่อยากให้ใครรู้เส้นทางเลยวางแผนใช้ถนนเส้นโรงงานจนกว่าจะไปถึงถนนใหญ่ที่อยู่อีกฟากของภูเขาในเวลานั้นมนุษย์กินคนก็เดินมาที่กับดักแผงไม้ที่เต็มไปด้วยไม้ปลายแหลมมันผลักกับดักลงไปที่พื้นและเผลอทำล้นทับร่างของตัวเองเพื่อนของมันเดินมาพอดีเลยยกแผงกับดักขึ้นจากนั้นก็วางกับดักลงไปบนพื้นและช่วยกันเอาใบไม้ปิดไว้และเดินกลับไปณที่ว่าการนายอำเภอเนสพานักโทษขึ้นรถเพื่อออกเดินทางต่อนายอำเภอเลยขอเบอร์เขาไว้เพื่อนัดให้มาดื่มกันตอนขากลับจากนั้นวอลเตอร์ก็ขับรถออกไปพวกเขาขับมาได้สักพักรถคันหนึ่งก็ขับตามมาด้านหลังมันสาดไฟใส่และบีบแตรเสียงดังวอลเตอร์ขับหลบเพื่อให้มันแซงไปแต่มันกลับไม่แซงและขับจี้มาเรื่อยๆเนสเห็นท่าไม่ดีเขาสั่งให้วอลเตอร์ขับไปเรื่อยๆอย่าหยุดมันขับแซงรถนักโทษและใช้ลวดหนามที่ปล่อยไว้ท้ายรถให้เข้าไปพันกับล้อรถบัสจนทำให้เสียหลักพุ่งตกลงไปข้างทางวอลเตอร์สลบไปเนสรีบเปิดประตูช่วยนักโทษออกมาก่อนไฟลุกไหม้ ซาเวสและฟลอยด์ส่งสัญญาณให้กันจากนั้นฟลอยด์ก็แกล้งปวดท้องล้มลงไปเนสรีบวิ่งมาดูเลยถูกเขาฟาดหัวจนพลาดท่าถูกซาเวสแย่งปืนไปตำรวจอีกนายที่นั่งคุมอยู่ท้ายรถเลยลุกขึ้นมาพอดีเขาใช้ปืนจ่อหัวซาเวสซาเวสเลยต้องโยนปืนตัวเองทิ้งแต่แล้วมีดปริศนาก็พุ่งมาปักหัวเจ้าหน้าที่ตำรวจจนเสียชีวิตไปทันทีซาเวสคิดว่าพรรคพวกมาช่วยฟลอยด์เลยช่วยตะโกนเรียกให้มาหาแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือฝนลูกธนูที่ยิงรัวเข้ามาแทนซาเวสยึดปืนมาได้เขายิงสวนกลับไปในป่าซึ่งได้ยินแต่เสียงหัวเราะแต่ยังไม่รู้ว่าใครคือเจ้าของเสียงนั้นซาเวสเลยบอกให้ทุกคนเดินกันต่อไปซึ่งที่เขารู้ตอนนี้คือต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ซาเวสบอกให้เนสกลับไปที่รถเพื่อหากุญแจมาก่อนรถจะระเบิดเนสรีบกลับไปช่วยวอเตอร์ออกมาได้ทันเวลาก่อนรถระเบิดซาเวสหยิบกุญแจไปปลดล็อกแต่ก็ไขไม่ออกเพราะยังมีอีกสองพวงที่เนสหยิบออกมาจากรถไม่ทันซาเวสเลยบอกให้ช่วยกันหาวิธีไปที่เฮเชนตันให้ได้และต้องหาวิธีปลดล็อกโซ่ออกและหันมาหาเนสและขอความเห็นว่าควรไปทางไหนกันแน่เพราะรู้ว่าเนสเติบโตมาจากที่นี่ซาเวสใช้ชีวิตของวอลเตอร์ไปเดิมพันหากเนสทำอะไรตุกติกขึ้นมา เนสจำได้ว่ามีหอสังเกตการณ์อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ซึ่งน่าจะมีอุปกรณ์สื่อสารอยู่ซาเวสเลยบอกให้นำทางทุกคนไป พวกเขาเดินไปได้สักพักซาเวสก็ยิงปืนใส่บางอย่างและบอกให้ออกมาอเล็กโดดออกมาจากที่หลบซ่อนเนสรีบเข้าไปช่วยและถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้นอเล็กเล่าเรื่องที่มาล่องเรือกับเพื่อนและเพื่อนๆของเธอก็ถูกมนุษย์กลายพันธุ์ฆ่าและนำไปเป็นอาหารเธอบอกกับทุกคนว่ามีมนุษย์กินคนอยู่ที่นี่มันมีแค่สามนิ้วพวกเราทั้งหมดคืออาหารของพวกมันมันกินสัตว์จนหมดป่าและไม่เหลืออะไรแล้วนอกจากพวกเราซาเวได้ยินว่าเธอล่องเรือมาเลยให้อเล็กนำทางไปที่เรือแทนอเล็กนำทางมาจนเจอกับรถบรรทุกคันหนึ่งที่ถูกทิ้งร้างไว้ซาเวเลยให้เนสเข้าไปดูเนสเจอปืนกระบอกหนึ่งเลยแอบหยิบไว้ในเสื้อและอ้างว่าไม่เจออะไรทั้งนั้นนอกจากกุญแจไขประตูท้ายรถฟรอยและวอลเลสช่วยกันเปิดประตูออกมาพวกเขาเจอเงินมากมายอยู่ในนั้นแล้วเริ่มชกต่อยกันแย่งส่วนแบ่งซาเวยิงปืนห้ามทั้งคู่และบอกให้ทุกคนช่วยขนกระเป๋าเงินไปรวมทั้งวอเตอร์ที่กำลังบาดเจ็บด้วยวอเตอร์หยิบกระเป๋าขึ้นมาและทำทีเจ็บแผลเขาเอื้อมไปหยิบปืนออกมาและยิงไปที่ซาเวสทันทีแต่ปืนนั้นไม่มีกระสุนซาเวสเลยใช้กระบอกปืนฟาดหน้าเขากลับไปและบังคับให้วอเตอร์ถือกระเป๋าต่อไปแต่วอเตอร์กลับไม่ทำตามซาเวสเลยเป่าหัวเขาทันทีพวกเขาเดินทางต่ออเล็กพลาดไปเหยียบกับดักโชคดีที่เนสกระโดดเข้าไปช่วยเธอไว้ได้ทันและตอนนั้นเองมนุษย์กินคนตัวลูกก็โผล่ออกมาจากที่ซ่อนมันใช้มีดพยายามเข้ามาแทงฟรอยแต่ก็ทำพลาดจนมีดตกพื้นไป มนุษย์กินคนพยายามคลานไปเก็บมีดกลับมาซาเวสยิงใส่มันทันทีจนนอนแน่นิ่งไปเขาหันมาถามอเล็กว่านี่คือตัวประหลาดที่เธอพูดถึงหรือเปล่าอเล็กเล่าว่ามันคือพวกเดียวกันแต่ตัวที่เธอเจอโตกว่านี้ไอตัวนี้ดูจะยังเด็กมากกว่าซาเวสเห็นมือเท้าของมันมีแค่สามนิ้วเหมือนกับที่อเล็กบอกเขาต้องการส่งสัญญาณกลับไปให้พวกมันบ้างเลยสั่งให้ฟรอยเข้ามาช่วยจากนั้นก็เอามีดออกมาจัดการมนุษย์กินโคลนตัวลูกทันทีพวกเขาเดินทางมาถึงแคมป์ของอเล็กและพบว่ามีเรือเพียงแค่สองลำครอฟอร์ดลองใช้หินทุบโซ่แต่ก็ไม่ออกวอลเลสเลยบอกว่ามันไม่ได้ผลหรอกซาเวสเลยใช้ปืนยิงไปที่ตัวของวอลเลสและอ้างว่าอยากรู้ว่าวิธีนี้ได้ผลไหมฟรอยถามว่าจะเอายังไงกันต่อซึ่งซาเวสวางแผนไว้ว่าจะใช้เรือขนเงินและล่องแม่น้ำกันไปก่อนจากนั้นก็ค่อยคิดว่าจะเอายังไงกันต่อเนสไม่อยากให้ชาเวสหลุดมือไปเขาใช้เหล็กแทงเรือจนรั่วและหันมาบอกซาเวสว่าพวกเราต้องเดินไปแล้วซาเวสโกรธมากจึงเข้าไปต่อยเขาทันทีและสั่งทุกคนขนเงินและออกเดินทางกันต่อมนุษย์กินคนตัวพ่อกลับมาที่กับดักและเจอหัวของลูกชายถูกเสียบไว้มันกรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวดจนซาเวสและทุกคนได้ยินเช่นกันซาเวสสะใจอย่างมากแต่อเล็กกลับคิดว่ากำลังทำให้มันโกรธจัดเจ้าหน้าที่แอลลี่ประจำการอยู่ที่ว่าการนายอำเภอเธอโทรมาหานายอำเภอและแจ้งว่าเธอได้รับรายงานพบเห็นรถบรรทุกของเด็กๆตรงปากทางเข้าแม่น้ำเมื่อวานแต่ไม่เห็นพวกเด็กๆอยู่ที่นั่นเธออยากลองขับรถไปดู ส่วนนายอำเภอก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับจากเนสเช่นกันเขารู้สึกไม่ดีนักเลยบอกว่าจะรีบขับไปหาเธอที่ออฟฟิศชาเวสและทุกคนเดินมาเจอกุญแจพวงหนึ่งห้อยอยู่เนสเลยอ้างว่ามันดูเหมือนกุญแจปลดล็อกโซ่ที่เขาหาไม่เจอชาเวสรีบเดินไปหยิบวอลเลสรีบเข้าไปห้ามแต่ก็ไม่ทันกับดักอีกชิ้นโผล่ออกมามันคือมีดอันใหญ่ที่เหวี่ยงมาเฉือนใบหน้าของวอลเลสจนขาดทำให้เขาเสียชีวิตไปทันทีมนุษย์กินคนหัวเราะเยาะออกมาอย่างดังฟลอยด์ยิงปืนสวนกลับไปอเล็กบอกกับทุกคนว่าพวกมันกำลังล่าเราซาเวสเลยบอกให้ทุกคนรีบเดินทางกันต่อเพราะยังมีพวกตำรวจอีกกลุ่มที่มาตามล่าพวกเขาเช่นกันหากรู้ว่ารถขนนักโทษไปไม่ถึงตามนัดพวกนักโทษเดินมาถึงกระท่อมร้างแห่งหนึ่งและหาอุปกรณ์ปลดล็อกโซ่ออกได้สำเร็จซาเวสบอกให้เนสรีบหาทางออกจากป่านี้ให้เจอซึ่งเนสบอกว่าน่าจะต้องเดินไปอีก สองถึงสาม ชั่วโมงฟลอยด์กลัวว่าซาเวสจะฆ่าทุกคนแล้วชิงเงินไว้คนเดียวเลยบอกให้มาสู้กันตั้งแต่ตรงนี้แต่ซาเวสยื่นข้อเสนอให้เขารู้ดีว่าถ้าฆ่ากันตายที่นี่ก็ไม่มีใครขนเงินออกไปคนเดียวไหวลูกน้องของซาเวสจะออกตามหาถ้ารู้ว่าเขาหายตัวไปเขาสัญญาว่าจะพาทุกคนหนีไปด้วยและขอส่วนแบ่งเป็นกระเป๋าเงินคนละใบฟลอยด์ไม่ไว้ใจเท่าไหร่นักแต่ก็ยอมตกลงแบรนดอนเดินมาคุยกับเนสเขาแสดงความเสียใจกับเรื่องวอลเตอร์และบอกกับเนสว่าเราผ่านต้นไม้นั้นมาสี่รอบแล้วในสองชั่วโมงที่ผ่านมานายกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่เนสต้องการถ่วงเวลาให้นานที่สุดอเล็กเลยเดินมาหาและบอกว่าเธอเองก็สังเกตเห็นเหมือนกันและเตือนเนสว่าอาจทำให้ซาเวสโกรธและถูกฆ่าได้เนสรู้ดีว่าซาเวสจะฆ่าทุกคนถ้าไม่มีผลประโยชน์ร่วมกันนายอำเภอขับรถมาตามถนนเส้นโรงงานเพราะไม่สามารถติดต่อเนสได้เลยรู้สึกเป็นห่วงพวกนักโทษเดินมาเจอรถคันหนึ่งจอดไว้กลางป่าซึ่งเป็นคันเดียวกับที่เบียดรถนักโทษซาเวสเลยบังคับให้ครอฟอร์ดเดินไปลองสตาร์ทดูเพื่อจะใช้หนีออกไปได้ครอฟอร์ดกลัวว่าจะเป็นกับดักเขาไม่อยากเดินเข้าไปแต่ก็ถูกซาเวสยกปืนขึ้นมาขู่ครอฟอร์ดค่อยๆเดินเข้าไปท้ายรถทันใดนั้นลวดหนามที่เป็นกับดักที่ถูกวางไว้ก็ดึงขึ้นมารัดตัวครอฟอร์ดและยกร่างเขาลอยขึ้นครอฟอร์ดร้องอย่างเจ็บปวดเพื่อขอให้ช่วยมนุษย์กินคนแอบอยู่ในรถมาสตาร์ทรถทันทีและขับรถออกไปพร้อมกับร่างของครอฟอร์ดที่ห้อยต่องแต่งอยู่ซาเวลรีบเข้าไปจัดการเนสเขาถามว่าไอ้พวกนั้นคือตัวอะไรกันแน่แต่เนสก็ไม่เคยรู้เช่นกันซาเวลและฟรอยเตรียมยิงเนสทิ้งแต่แบรนดอนและอเล็กช่วยห้ามไว้และบอกว่าถ้าไม่มีเนสก็ออกไปจากที่นี่กันไม่ได้เพราะไม่มีใครรู้เส้นทางชาเวลเลยยอมลดปืนลงและพากันเดินทางต่อไป ร่างของครอฟอร์ดถูกลากไปกับถนนเขาร้องด้วยความเจ็บปวดและสิ้นใจไป พวกเขาเดินมาได้สักพักอเล็กและแบรนดอนก็นั่งลงไปพักแบรนดอนอ้างว่าขนเงินไปด้วยอีกไม่ไหว เงินนี่ทำให้พวกเขาเดินช้าลงเนสเลยเสริมว่าตำรวจจะออกมาตามหาพวกเราอีก สองถึงสาม ชั่วโมงหากรู้ว่าพวกเรายังไม่ไปถึงเฮเซนตันทั้งตำรวจ เอฟ บี ไอ เจ้าหน้าที่รักษากฎหมายก็จะออกมาตามล่าเรากันหมดถ้าอยากหนีให้รอดก็ต้องทิ้งเงินซะแต่ซาเวไม่ต้องการทิ้งเงินฟรอยด์เดินเข้าไปหาอเล็กและบอกว่าเธอทำให้พวกเราช้าลงเขาบอกให้ทุกคนมาป้าป้าเธอและฆ่าทิ้งไปซะอเล็กเลยกระแทกเข่าฟันศอกใส่ซะเลยซาเวสรีบเข้าไปห้ามฟรอยด์และบอกให้ใจเย็นเอาไว้เขายึดปืนจากฟรอยด์มาจนหมดทำให้ตอนนี้ทุกคนไม่มีอาวุธติดตัวกันเลยนอกจากซาเวสเนสถ่วงเวลาเพื่อรอให้ตำรวจมาค้นหาเขาบอกกับอเล็กว่าที่หอสังเกตการมีวิทยุสื่อสารกับมือถืออยู่เราปีนขึ้นไปได้ทีละคนแต่ละจุดมีปืนซ่อนเอาไว้อยู่เนสวางแผนจะจัดการซาเวสที่นั่นแล้วเรียกให้คนมาช่วยและสัญญากับอเล็กว่าจะพาเธอออกจากที่นี่ให้ได้แอลลี่ขับรถแยกกันตรวจกับนายอำเภอเธอขับมาได้สักพักก็หยุดรถเพื่อดูแผนที่และได้ยินเสียงหัวเราะดังออกมาจากป่าเมื่อหันไปดูก็ไม่เจอใคร ภาพตัดมาที่แก๊งนักโทษระหว่างที่กำลังเดินอยู่ฟรอยเหลือบไปเห็นไม้ท่อนหนึ่งเลยหยิบขึ้นมาเตรียมฟาดไปที่อเล็กโชคดีที่ซาเวลรับไว้ทันทั้งคู่เข้าไปต่อยกันทันทีเนสใช้จังหวะเผลอพาเล็กวิ่งหนีไป นายอำเภอขับมาเจอรถนักโทษคว่ำอยู่เขารีบโทรไปแจ้งสำนักงานเขตรายงานพิกัดเกิดเหตุเพื่อให้รีบมาตรวจสอบจากนั้นก็เดินเข้าไปดูรอบๆแต่ก็ไม่เจอใครอยู่ที่นั่นสักคนซาเวเล่นงานฟรอยจนเละเขาทิ้งฟรอยไว้ที่นี่และเดินต่อไปพร้อมกับแบรนดอนและถุงเงินแบรนดอนทำข้อตกลงกับซาเวสเขาไม่ต้องการเงินแต่ขอให้ซาเวสปล่อยเขาไปหากหนีออกไปได้และตอนนี้ขอปืนติดตัวไว้หนึ่งกระบอกเพื่อป้องกันตัวจากไอ้มนุษย์กินคนซาเวสรู้ดีว่าอาจไม่รอดจากป่านี้หากต้องเดินทางเพียงลำพังเขายอมตกลงและส่งปืนให้แบรนดอนมนุษย์กินคนนำหัวของคลอฟอร์ดมาต้มซุปไว้ที่บ้านและขับรถออกไปอีกครั้งนายอำเภอเดินเข้ามาในป่าพร้อมหมาตัวโปรดเพื่อตามหาพวกที่เหลือเขาใช้กล้องอินฟราเรดส่องหาไปในความมืดแต่ก็ยังไม่เจอใคร เนสและอเล็กนั่งพักอยู่สักครู่และพาเธอเดินต่อไปแบรนดอนและซาเวสได้ยินเสียงทั้งคู่ดังอยู่ไม่ไกลนักพวกเขาวางถุงเงินไว้และแอบตามเสียงของเนสไป ซาเวสกระโดดมาล็อกคอเนสเอาไว้อเล็กพยายามเข้ามาช่วยแต่ก็ถูกเขาบีบคอไว้แบรนดอนเข้ามาห้ามเนสเลยบอกว่าใกล้จะถึงหอสังเกตการแล้วซาเวสรู้ว่าเนสพาเดินวนไปมาอยู่หลายชั่วโมงจนไม่เชื่อในคำพูดของเขาอีกเนสเลยบอกว่าอีก สองถึงสาม นาทีก็จะถึงแล้วและบอกให้เดินไปดูพร้อมกันพวกเขาเดินมาถึงหอสังเกตการแต่ที่นั่นกลับกลายเป็นเถ้าถ่านซาเวสเริ่มโมโหและคิดว่าถูกเนสหลอกเขาตัดสินใจยิงเนสทิ้งอเล็กรีบบอกกับทุกคนว่าเธอรู้สึกเหมือนมีคนกำลังมองอยู่ไอ้พวกมนุษย์กินคนน่าจะซ่อนอยู่ที่นี่ขณะที่ซาเวสกำลังลังเลเจ้าหมาของนายอำเภอก็วิ่งออกมามันกระโดดใส่ซาเวสจนเขาสู้ไม่ได้นายอำเภอเดินตามออกมาพร้อมกับปืนและบอกให้ซาเวสและคนอื่นๆทิ้งปืนซาเขาบอกกับเนสว่าติดต่อเนสไม่ได้เลยมาดูที่นี่เองเนสรีบบอกกับนายอำเภอว่ายังมีคนอื่นอีกที่เขารู้ก็คือนักโทษคนหนึ่งกับพวกใบ้ไม่รู้จำนวนนายอำเภอรีบบอกให้ทุกคนเดินทางต่อ อเล็กรู้สึกได้ว่ามนุษย์กินคนอยู่ใกล้ๆเธอเริ่มกังวลและบอกกับนายอำเภอว่าอยากรีบออกไปจากที่นี่นายอำเภอยังไม่รู้ว่าเธอหมายถึงตัวอะไรทันใดนั้นเสียงหัวเราะจากมนุษย์กินคนก็ดังขึ้นอีกครั้งมันแอบอยู่บนต้นไม้และใช้ไม้ปลายแหลมปาเข้าปากนายอำเภอทะลุปากไปกับพื้นทำให้เขาเสียชีวิตทันทีแบรนดอนแย่งปืนจากเนสและยิงไปที่มนุษย์กินคนแต่มันก็แอบหลบไปได้ซาเวสยิงปืนกลับมาและบังคับทุกคนให้เดินไปเอากระเป๋าเงินก่อนจะเดินทางต่อภาพต่ำที่ฟรอยเขาฟื้นขึ้นและเดินมาเจอถุงเงินของซาเวสด้วยความโลภและแบกถุงเงินทั้งหมดออกไป ตำรวจได้รับรายงานจากนายอำเภอพวกเขาวางแผนระดมพลเข้าไปตรวจสอบและบอกให้ทุกคนออกไปจัดการทันทีซาเวสเดินมายังจุดวางกระเป๋าเงินแต่เมื่อมาถึงก็ไม่มีกระเป๋าเงินเหลืออยู่สักใบแบรนดอนเลยคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของฟรอยและตอนนั้นเองเสียงของฟรอยก็ดังขึ้นใกล้ๆซาเวสบอกให้แบรนดอนเฝ้าคนอื่นๆอยู่ที่นี่และเดินไปตามเสียงฟรอยเพียงลำพังฟรอยขนเงินเดินไปตามโขดหินซาเวสวิ่งมาเจอพอดีฟรอยเลยควักเงินออกมาโปรยเล่นอย่างสะใจมนุษย์กินโคลนแอบตามฟรอยมาติดๆมาจุดไฟโยนใส่ฟรอยจนไฟลุกไหม้ตัวเขาทันทีพร้อมกับกระเป๋าเงินทั้งหมดที่อยู่รอบๆก็ไหม้ไฟไปด้วยซาเวสหันปืนไปยิงมนุษย์กินโคลนแต่มันก็หลบไปได้เขาโกรธมากที่เห็นเงินจำนวนมหาศาลถูกเผาไปต่อหน้าแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เนสและทุกคนลงรีบวิ่งมาดูและคิดว่าพวกเราต้องสู้กลับไม่งั้นได้ตายกันที่นี่แน่ซาเวสหันมาเห็นเนสและทุกคนเขารีบสั่งเนสให้พามุ่งหน้าไปเมืองที่อยู่ใกล้ๆนี้โดยเร็วพวกเขาเดินมาเจอกับรถกระบะคันเดิมอีกครั้งซาเวสรู้ดีว่าเป็นกับดักเขาผลักอเล็กให้เดินออกไปเพื่อแลกกับที่เคยตัดหัวลูกของมันมนุษย์กินโคลนจับตัวเธอเอาไว้และโยนระเบิดไฟมาตรงหน้าเพื่อไม่ให้พวกเขาตามมาได้จากนั้นก็ขับรถพาเธอออกไปซาเวสบอกให้เนสเดินทางต่อแต่เขาต้องการไปช่วยอเล็กซาเวสเลยยกปืนขึ้นมาเตรียมยิงเนสทิ้งแบรนดอนเลยช่วยฟาดซาเวสจนสลบไปและแย่งปืนกลับมาจากนั้นก็บอกให้เนสรีบไปช่วยอเล็กซะและแยกย้ายกันไปอเล็กถูกพากลับมาที่บ้านเธอถูกลากลงจากรถและคว้ามีดที่อยู่รอบๆมาแทงขาของมันจนได้เธอพยายามวิ่งหนีแต่ก็ถูกจับอีกครั้งมันเข้ามาเลียหน้าเธอและลากเธอกลับเข้าไปในบ้านเนสเดินตามหาอเล็กลีออนหมาของนายอำเภอวิ่งออกมาพอดีเขาเลยให้มันดมผ้าของอเล็กและให้ลีออนช่วยนำทางตามหาอเล็กถูกจับมัดไว้ด้วยลวดที่เต็มไปด้วยใบมีดเธอร้องไห้ร้องขอชีวิตและเห็นหญิงอีกคนหนึ่งที่ถูกจับมัดไว้เช่นกันเธอขอให้อเล็กช่วยและสิ้นใจไปทันทีมนุษย์กินโคลนเดินถือกรรไกรเข้ามาหาอเล็กโชคดีที่เฮลิคอปเตอร์ของทางการบินส่องไฟสำรวจลงมาพอดีทำให้มนุษย์กินโคลนหันไปสนใจเฮลิคอปเตอร์แทนแบรนดอนถูกซาเวสตามเจอเขาถูกฟาดจนสลบและแย่งปืนไป ซาเวสเดินต่อไปเรื่อยๆจนเจอกับมนุษย์กินคนเขาเรียกให้มันเข้ามาหาและใช้ปืนยิงใส่ไปหนึ่งนัดแต่กระสุนดันหมดซะก่อนเขาเลยวิ่งไปต่อยมันและสู้กันอยู่สักพักซาเวสถูกตะขอเกี่ยวเข้าที่หลังเขาดึงมันออกมาและหันไปจัดการมนุษย์กินคนต่อจนมันสู้ไม่ไหวขณะที่ซาเวสกำลังใช้ขวานสับไปที่ร่างของมันมนุษย์กินคนก็ใช้ตะขอเกี่ยวแขนเขาลงมาถึงมือจนเนื้อขาร่อเร่และถูกมนุษย์กินคนใช้ตะขอแทงซ้ำจนตายเนสตามเจ้าหมาลีออนมาถึงบ้านของมนุษย์กินคนเขารีบเข้าไปช่วยอเล็กออกมามนุษย์กินคนแอบอยู่หลังประตูและกระโจนเข้าไล่ทั้งคู่เนสพลาดท่าถูกมันต่อยจนล้มลงไปและจับตัวเนสไว้เตรียมลงมือฆ่าหมาลีออนกระโจนเข้ามาพอดีมันงับมือมนุษย์กินคนเอาไว้และช่วยเนสไว้ได้แต่ก็ถูกฆ่าซะเองเนสถูกมันอัดจนไม่มีแรงมนุษย์กินคนเดินกลับเข้ามาเตรียมลงมือต่ออเล็กเลยใช้ไม้แหลมพุ่งมาแทงกลางร่างของมันทันทีทั้งสองคิดว่ามันตายเลยพากันขึ้นรถและขับออกไปแบรนดอนเดินโซซัสโซเซอยู่ในป่าเพียงลำพังเนสกับอเล็กขับรถไปตามถนนและเจอกับมนุษย์กินคนอีกตัวที่กระโจนมาขวางทางไว้เขาเสียหลักจนเกือบคว่ำแต่ก็ประคองรถไว้ได้ไอ้มนุษย์กินคนก็กระโจนขึ้นมาหลังรถและใช้ขวานจามมาที่หลังคารถซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนสุดท้ายก็โดนเข้าที่ไหล่ของเนสเนสเลยบอกให้อเล็กหยิบปืนในรถออกมาเธอยิงใส่มนุษย์กินโคลนจนมันเสียหลักแต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้มนุษย์กินโคลนเริ่มปีนรถมาฝั่งคนขับและใช้มือเข้ามาก่อกวนเนสจนเขามองไม่เห็นทางรถเสียหลักพุ่งลงมาข้างทางชนเข้ากับต้นไม้มนุษย์กินโคลนกระเด็นออกไปเนสฟื้นขึ้นเห็นไฟกำลังลุกไหม้เขาพยายามปลุกอเล็กให้ตื่นแต่เธอก็ยังไม่ฟื้นแบรนดอนโผล่เข้ามาพอดีเขาบอกกับเนสว่าจะไปช่วยอเล็กก่อนขณะนั้นอเล็กก็กรีดร้องออกมาอย่างเสียงดังมนุษย์กินโคลนโผล่มาหาเนสกับแบรนดอนมันถือขวานตรงมาฟันพวกเขาโชคดีที่ทั้งคู่หลบทันทำให้ขวานจามลงไปที่รถเทนจนมนุษย์กินโคลนต้องออกแรงอยู่สักพักกว่าจะเอาออกมาได้เนสเลยใช้ตะขอหลังรถฟาดใส่หน้าของมันและยกร่างมันขึ้นจนแน่ใจว่ามันตายแล้วพวกเขาทั้งสามพากันเดินไปตามถนนเพียงไม่นานนักรถก็ระเบิดอย่างแรงจนดังไปทั่วป่าแบรนดอนติดคุกเพราะข้อหาฆาตกรรมบาร์เทนเดอร์เขายืนยันกับทุกคนตลอดว่าไม่ได้ฆ่าซึ่งเนสรู้ดีว่าแบรนดอนพูดความจริงเนสตัดสินใจช่วยแบรนดอนเขาจะยอมบอกกับทางการว่าทุกคนไม่รอดเพื่อให้แบรนดอนได้กลับไปใช้ชีวิตของตัวเองแล้วพวกเขาก็แยกทางกันไปเนสกับอเล็กนั่งรออยู่กลางถนนจนถึงรุ่งเช้าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ขับมาช่วยพวกเขาออกไป หลังจากเรื่องราวเลวร้ายผ่านไปเนสกลับมาที่รถขนเงินอีกครั้งและเตรียมขนออกไปแต่ลูกธนูปริศนาก็ยิงเข้ากลางอกเขาจนเสียชีวิตลงทันทีแบรนดอนกลับมาขนเงินเช่นกันเขายิงเนสจนตายและเตรียมหอบเงินกลับไปมนุษย์กินโคลนโผล่มาจากด้านหลังและเข้าไปจัดการกับแบรนดอนอีกคนสรุปแล้วมีแค่อเล็กคนเดียวที่รอดจากภาคนี้ไปได้ก็จบไปแล้วครับสำหรับเรื่องราวในตอนนี้มนุษย์กินคนยังไม่ตายง่ายๆมาติดตามกันต่อได้ในตอนหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ